จากบรรยากาศทางจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาขึ้นไปเบิ่งอีกจังหวัดหนึ่งค่ะ ทางหนองคายเนาะค่ะ จังหวัดหนองคายร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดหนองคายก็ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกย่าเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติค่ะ อยู่ที่ศาลาพระขออภัยค่ะ อยู่ที่ศาลาหลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดหนองคายค่ะ ได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกย่าเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยมีพระเทพวชิรคุณเจ้าอาวาส ขออภัยค่ะ เจ้าคณะจังหวัดหนองคาย เจ้าอาวาสวัดโพชัยพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีนายสมภพสมิตาสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมด้วยคณะสงฆ์ในเขตปกครองอำเภอเมืองหนองคาย หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานข้าราชการ รวมไปถึงพสกนิกรทุกหมู่เหล่า รวมพิธีในเทือนี้อย่างพร้อมเพรียงค่ะ